ให้ไปรับใช้ใครทำไม่ได้ ต้องทำตามความพอใจ เพราะสามนั้นเป็นภาษา เขาสามารถที่จะพลิกแพลงเอาตัวรอดได้ จากเหตุการณ์ได้ทุกอย่างที่อยู่ในความรับผิดชอบของเขา หรือหาทางออกได้หมดไม่อยากจะทำให้ใครไม่ให้บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นเพราะสามนั้นเป็นมหาเศรษฐีโชคนั้นสักกะสามเท่ากับพลิกแพลงปิดตาเท่ากับหัววางแผน สามภาษานั้นไม่เหนื่อยเพราะสามอยู่ในแก่น สองเข้ามาอยู่ในเรือนอังคาร เสาบวกอังคารอยู่ในเรือนพระจันทร์สองสามเป็นคู่สบายชอบสบายไม่ชอบทำอะไรที่เหนื่อยกายเขาไม่ชอบลุยไม่ชอบแข่งขันหรือชิงดีชิงเด่นกับใคร สามปิตานั้นชอบวางแผนชอบปรับเปลี่ยนจะทำงานระดับสูงได้เขาไม่ชอบให้ใครสั่งมาสั่งไม่ชอบรับใช้ใคร ถามว่าดวงนี้เขาจะรวยไหมก็ต้องตอบว่าต้องดูหลายตัวคือธนังกระดุมพระมหาเศรษฐีโชคและโคคา สองนั้นเป็นธนังก็จะได้เป็นเงินหมุนจะได้อะไรก็ต้องผ่อนส่งไประยะยาวถึงจะได้มาเป็นของตน ห้าคือโภคานั้นมันจะเป็นวิชาการซะมากกว่าจะเป็นผู้ที่มีหลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีเพื่อนฝูงคือสาธารณะ รวยเรื่องผู้ที่จะมีปัญญาเข้ามาอยู่ใกล้ตัวมาให้คำแนะนำแก้ไขปัญหาเพราะค่านั้นคือสุภะ เจ็ดนั้นคือลาภลาภานั้นเป็นไฟสุมขอน มันจะไม่มั่นคง พอมีเงินมันร้อนมันก็ต้องไป อาทิตย์นั้นคือมหาโภคบุอาตมาหนึ่งเจ็ดคู่ธาตุไปก็พอจะสรุปเรื่องความรวยหรือไม่จากขั้นต้นคือไม่รวยหรอกครับพอสมฐานะแต่ทรัพย์สินบัตรที่สร้างมานั้น ต้องใช้เวลาในการสร้างสมค่อยเก็บทีละน้อยเพราะสองนั้นอยู่ตีนเสา จะมีเรื่องเงินจากการเก็บเล็กน้อยเอาไว้แต่ก็จะมีเรื่องจ่ายเพราะเรือนในเท่ากับดาวอาทิตย์หนึ่งสอง ดาวหกเจ็ดนั้นขึ้นต้น หกนั้นคือภริยา ภริยานั้นบอกว่าเรา